โหคนอะไรเนี่ยเห็นแค่ท้ายทอยก็หล่อแล้ว อ้าว แม่ ฮัลโหลครับแม่ฝากร้านหน่อยได้ครับร้านจะได้เป็นของเราสักที ฝากแต่ร้านไม่ฝากลูกค้าเลย ใช่แล้ว เราต้องฝึกการขาย ขายเก่งๆจะได้มีลูกค้าเยอะๆ สวัสดีครับ รับอะไรครับเอาไอติมเอาแบบดีหรือแบบธรรมดาเอาอย่างดีมาเลย เอาแบบอร่อยที่สุดหรืออร่อยมาก เอาแบบอร่อยมาก รอแป๊บ หมด คุณเป็นใครเนี่ยฟ้ามาเลย
หมอแปนเองหมอแปนแม่นมวกเฮ้ยสับให้ดูเลยเฮ้ย
โอ้ มาโชว์ใช่ไหม ไม่เอากลับไปเลย
ขอโทษจ้ะ ไม่ได้มาโชว์แต่มาช่วย ขายของไม่ดีนะสิ
ใช่ครับทำยังไงดีครับ
ทำไมไม่ใช้ตู้ไอติมเนสเล่สีฟ้ามงคลล่ะไอติมอร่อยขายง่ายกำไรงามบริการเลิศ
หมอ โอ้โห หมอร้านสวยขึ้นสุดๆไปเลยครับและที่บอกว่าไอติมอร่อยอร่อยยังไง
ไอติมเนสเล่
อร่อยมาก มากซะเห็นภาพเลยว่าอร่อยจริงๆอ่ะ หมอและที่บอกว่ากำไรงามเนี่ยงามยังไงเหรอ
บอกน้องเขาหน่อยสิ
ครับ ตู้ไอติมเนสเล่ไอติมอร่อยขายง่ายกำไรงามไอติมหลากหลายขายได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะชอบสายไหนเรามีทุกสาย
งั้นขอสายยาง
ดีเลยจะได้รดน้ำต้นไม้ ไม่ใช่ครับผมหมายถึงไม่ว่าจะชอบสายไหนเรามีหมด
จริงหรือ ที่บอกว่าบริการดีเลิศอะเลิศยังไงถ้าอยากรู้
ดีเลิศแน่นอนเพราะเราบริการด้วยใจแวะเวียนเยี่ยมเยียนสม่ำเสมอทั้งเคาะน้ำแข็งจัดไอติมและจดออเดอร์
โอ้ บริการดีมาก
สนใจไหมล่ะเทย
สนใจแต่นี่ไทยมิชิเทย
หมายถึงเทยมาโลโทรมาเลยที่เบอร์1162
หมอครับขอฟังอีกทีได้ไหมครับ
ตู้ไอติมเนสเล่สีฟ้ามงคลไอติมอร่อยขายง่ายกำไรงามบริการดีเลิศโทรเลย1162
แต่ได้ยินไม่ค่อยชัดอ่ะ
โทรเลย1162
ขอดังกว่านี้
โทรเลย1162
อยากลงตู้โทรเลย 1162 สนใจลงตู้เนสเล่โทร 1162 หรือจะทักมาในเพจ Nestleicecream ก็ได้นะ เราพร้อมบริการ